สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนเบิดสุหมองสุวรรณล่ะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชายสิพามา ปักเบ็ดครับ มาใส่เบ็ด ใส่เงียร้อยครับผม ใส่เงียร้อยใส่ช่วงกลางเว้นครับ ใส่เงียร้อยบ้านผมเอิ้นว่าโย่งเบ็ดนั่นละ นี่แหละครับ ส่วนเงียก็สิเป็น ลูกปลาหมอนะครับปลาเข็งนั่นแหละครับ ที่ผมไปเอามาจาก ปลาขอน มันขอนน้ำให้หน้าเนาะครับเนาะผมก็ไป เอามาส่วนหนึ่งผมก็เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยนี่หลายครับ อันส่วนนี้ผมก็เลยเอามา ขยายผลใส่เบ็ดเบิง หาว่ามันได้เนาะครับ หาว่าปลาใหญ่มันคิดอยากว่าสนดอกว่าหามัน หาอาหารถือปากโดนใจมันหามันใส่ต่ำโลดนะคิดว่า นี่แหละครับผมสภาพไม้พี่น้องก็เป็นหนองสาพญไส้ครับ ข้างนั้นก็ ที่เป็นไฮหน้าครับ น้ำเยอะนี่ก็ยัง อยู่ในไฮหน้าพุ่นละครับยังท่านได้เข้าสาปันใด น้ำยังหลายอยู่พญไส้ท่านได้ปล่อยออก นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ตะเว้นก็ เที่ยงพอดีครับประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆละบ่ายโมงแล้วครับ นี่ครับ พร้อมแล้วมาใส่กันเลยพี่น้อง มาลองเบิ่ง ว่า มันสิโดนใจ ปลาคอใหญ่บ่ หรือสิโดนใจงูดังแห มือนั้นใส่ ดึงเบ็ดจนว่าขั้นโกงของโน่งพี่น้อง ผมว่ามันแต่ปลาคอใหญ่ ไปเบิ่งแล้วแม่นงูดังแหครับ ตัวบักใหญ่มากินปลาเข็งโอ้ย จะแม่นน้อผิดคิวบักอย่างคัก มือนี้คือสีบ่ผิดคิวครับ นี่จังใด ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง นี่ครับ ใส่ลงไป ปลาหมอมันก็ สิลอยอยู่ที่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ปลาหมอมันก็สิลอยอยู่ที่ ปลาคอใหญ่มาเห็นมันก็สิ วีต้มโลดคิดว่า เสียโจรพะนะ ความคิดเพิ่น จักแมนบ่แมน เว้าไปมาล่ำซ้ำซอย เนี่ยครับ เฮ็ดหยังมันก็ต้องมีความหวังเนาะพี่น้องใส่เบ็ดก็หวังสิได้ปลา ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็หวังว่าสิถือสิได้เงิน บ่มีบ่มีผู้ใดคิดว่าลงทุนไปแล้วสิ บ่ได้หยังสิเสียไปซื่อๆดอกครับ ใส่บ่หลายหลังดอกพี่น้อง ครับ ก็ ปักเบ็ดเข้าไป บริเวณโคนหางมันนี่แหละครับ เพื่อให้มันลอย เอาสิ่งกีดขวางออกดีๆ เดี๋ยว เมียสิเด็กมันสิ มาใส่พวกสิ่งกีดขวางมันนี่เป็น ที่เพิ่งพาอาศัยมัน มันก็บ่ลอยเพราะบ่ลอยปลาปลาใหญ่ก็บ่เห็นครับ นี่ครับ อ้าวเรียบร้อยพี่น้อง เออลอยดีครับ จอมแจมจอมแจม อ้าว ที่พ่อได้รุ่นสัตว์ใหญ่บ่ ครับ เดี๋ยวมาใส่ทางนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้อง คนละฝากกันดอก อยู่ใกล้กันแต่คนละฝากขั้นคู่ครับ นี่ครับหาอยากหากินแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับ ถ้าได้กะประหยัดเงินซื้อกับเขา ไปแน่ ถ้าบ่ได้กะว่าบ่เป็น แต่ต้องได้ซื้อ บ่อยากก็ได้ซื้อ เพราะหยังวะที่เพราะมันบ่มีกิน ครับ ร้อย ไอ้นี่ร้อยอยู่นี่ครับ พยายามบ่สิ่งกีดขวางออก เดี๋ยวมันสิอาศัยเป็นที่กำบัง อยู่แบบบ้านๆชีวิตลูกทุ่ง ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุง สีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายก็สิ้นลำเค็นเพิ่นว่า ว่าไปสละ ตามกระเยิ่ม เขามาเห็นเขาละสิว่าพี่บา ไปเบ็ดไปนำร้องเพลงไปนำ เอาว่าจะสร้างเขาเนาะ ความสุขของเขา ความสุขเล็กๆน้อยๆ ความสุขเล็กน้อยว่าจะถอยวิดีโอมาฉายดูหนังโป๊ที่กาดเกลื่อนเมืองไทย คือพ่อใหญ่แอดคาราบาวแล้วว่า อากาศก็บ่ฮ้อนบ่เอาปานใดดอกพี่น้องกำลังพอดีพอดี นี่ใส่ว่า ใส่เบ็ดแล้วนี่ก็สิได้ไป ไถ เอ้ากบใหญ่ โอ้สร้างบ่อยากอาย บัดยามไปใส่คือบ่ได้ โตนตามลงหน้าตาเสยเลย บ่แม่นหน้าตาเสยแม่หน้าตาพ่อใหญ่ชาย ครับ ลอยดอกเด็กดอกเด็ก ใส่อีกพี่น้อง ใส่แล้วก็สิไปไถ ปลูกหอมปลูกกระเทียม ให้แม่แป้ง แม่แป้งก็เมียพ่อใหญ่ชายนะครับ พูดเรากำลังหด ผู้หดหยังเราอยู่ ผู้ปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าเที่ยว ขายก็บ่ค่อยได้เท่าไรหรอกครับเอาใจผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยากจะจัดไป มื้อนั้นผมใส่ไว้ ผมพยายามย่ำมือเช้าครับ เอาบ่ได้พี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง ประมาณเกือบสองโลพุ่นละ ใส่เบ็ดผมเกือบหัก เอาบ่เป็นหยัง ปล่อยมันไปครับไปอยู่นี่นี่ละบ่ไปใส่ดอก ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ไทยเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบาดนี้ผมก็สิได้ไป ไถ ปลูกผักให้ยายแป้งเอารถอีแท็กล่ะไถครับ รถอีแท็กก็จอดอยู่ มื้อนั้นไถก็บ่แล้วเมื่อยก่อนครับ พักเอาเพราะว่าไถพ่นมันไถยาก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนล่ะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องพ่อใหญ่ชายลูกชิ้นแซ่บเนาะครับ เข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ